สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่แปลงนาของใคร เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของนากันเลยนะครับ สวัสดีครับลุง
ดีครับ
ครับลุงแนะนำตัวหน่อยครับ เราอยู่กันที่ไหน
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อำเภอตอน
ชื่ออะไร
ตำบลบ้านแก่ง
ชื่อก่อน ชื่อนามสกุล
นายเจือทาติด
ครับ
ตำบลบ้านแกง
ลุงประสบปัญหาอะไรครับในแปลงนา
อำเภอตอน
ข้าวดีครับ
ข้าวดีด
ครับ
ข้าวดีดหญ้านะครับ
ครับ
แล้วที่ลุงใช้ตองแปดมาลุงมีความรู้สึกยังไงครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะ
ครับ
แล้วข้าวที่ลุงเห็นเนี่ยเขียวงามดีไหมครับข้าวดีดลดลงเยอะไหมครับ
เยอะครับ
ลดลงเยอะนะครับ
ครับ
ตอนนี้ข้าวอายุกี่วันแล้วครับ
33 วันเลย
33 วันวันนี้นะครับ
อืม
ก็คือ
ข้าวแน่นดีเนาะ
ข้าวขึ้นเขียวงามนะ
ดู
เขียวงาม
ครับแล้วก็แตก
ข้าวแตก
แน่น
กอดี
กอ
มาก
นะครับ
แตกกอดีด้วยอ่ะ
อืม
แล้วน้ำเขาท่าดีนี่
แตกกอ ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงาน ความประทับใจของชาวนานะคะ
ก็มีคนมาถามที่ว่าลองไปขวดหนึ่งวันนั้นมันเป็นขูนะบ้านที่ว่า สร้างกลางนาของคุณนะ
ครับ
หูเตอร์
มันเอามาลองไอ้ไหว
อืม
อ๋อ
อืม
มันมาถามผม
อืม
อืม
แล้ว
อ๋อมี
ลุงมีความประทับใจยังไงครับเนี่ย
คนมาเห็นแล้ว
ที่ลุงใช้ตองแปดแค่ครั้งแรก
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ข้าวดีดลดเยอะไหมลุง
ลดเยอะครับ
แล้วหญ้าก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ
ยาไม่มี
ยาไม่มีแล้วนี่
อันนี้ลุงคุมยากี่รอบครับเนี่ย
คุมเรียนรอบเดียวครับ
คุมเลนรอบเดียว
ครับ
คืออยู่เลย
อ๋ออยู่เลย
ครับ
ครับ ก็ยาก็เห็นน้อยนะครับ ข้าวดีดก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน ประมาณ2 เดือนนะลุงเนาะ
ครับ
เราถึงจะเห็นข้าวดีดมันโชว์ตัวเต็มที่ของเขา
ครับผม
ตอนนี้เรายังเห็นประหลาดประลายอยู่
แล้วก็มาดูอีกที
ก็เดี๋ยวเรามาตามกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ผลงานในเขตจังหวัด
ค่ะ
อำเภอตอนนะครับ ก็ติดต่อลุงทวีนะครับ ที่เบอร์ครับลุง
อ่า
097-059-5137 ผมนายทวีมีเจริญครับ
ค่ะ
ครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
แต่รู้สึกว่าน้อยลงครับผมว่านะข้าวดีเที่ยวนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะรีบติดต่อสอบถามมาด่วนๆเลยค่ะแล้วท่านจะได้ผลงานแบบนี้เลยนะคะข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่มแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ